สวัสดี <coughs> สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาเปิดคลิปที่เทศบาลเมืองแสนสุข จังหวัดชลบุรี ตรงนี้ก็คือปลายหาดของหาดบางแสนนะฮะ ตรงนี้เขาเรียกหาดวอนนภา ที่จะพาเพื่อนๆมาดูก็คือ กลุ่มประมงพื้นบ้านหาดวอนนภา คือที่เนี่ยจะเป็นลักษณะของชาวประมงหาสินค้ามาแล้วก็มาขายนักท่องเที่ยวบริเวณริมชายหาด ซึ่ง ก็มีอยู่ประมาณสัก 20-30 ล้าน เป็นทั้งปูม้า หมึก กุ้ง มีทั้งย่างสำเร็จแล้วก็สดๆเลยนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูฮะตรงนี้จะเขียนว่ากลุ่มประมงพื้นบ้านหาดวอนนภา Fishery Shop ชลบุรี เดี๋ยวหาทางลงก่อนฮะ เนี่ยตรงนี้ก็จะมีเด็กๆมาเล่นน้ำกัน น่าจะเป็นลูกหลานชาวประมง เนี่ยจะเป็นลักษณะของหาดวอนนภา เนี่ยเด็กๆมาเล่นน้ำกันเต็มเลยฮะพ่อแม่ก็ขายของอยู่ริมชายหาด เนี่ยบรรยากาศของหาดวอนนภาเนี่ยมีเรือประมงจอด เอาละครับพาเพื่อนๆไปดูร้านค้าที่อยู่บริเวณริมชายหาด น่าจะประมาณสัก 20-30 ร้านเนี่ยกลุ่มประมงพื้นบ้านหาดวอนนภา ตรงนี้ก็จะเป็นที่พักเป็นบาร์เบียร์ เนี่ยจะมีปลาหมึกย่าง ปลาแซลมอนทอด ตัวนี้ปูม้านึ่ง เนี่ยจะเป็นร้านค้าอยู่ประมาณสัก30 ร้านริมชายหาดเนี่ยนักท่องเที่ยวเต็มเลย ปลาอัดน้ำแข็งนะ มีทั้งกะปิ ปลาหวานย่าง มีพี่ชาวประมงก็แกะปูแกะอะไรออกจากอวน ในตรงนี้ก็จะเป็นโรงเรียนนานาชาติโรงแรมนานาชาติบางแสน กุ้งลายเสือย่างฟรี ปูม้าแกะโอ้อันนี้ปูม้าเต็มเลย ปูม้าเต็มเลย กุ้ง120ปูม้าแกะ250หมึกไข่ย่าง เนี่ยปูแกะเต็มเลยอะ250 450เนี่ยเป็นหาดเป็นร้านค้าสั้นๆเนี่ย10 กว่าร้าน20 ล้าน จะเป็นวิถีประมงของชาวประมงที่ หาของมาได้แล้วขายเอง เนี่ยปูม้าเต็มเลย
กินก่อนนะครับไปซื้อปัญหาไม่ว่านะครับ
ครับนี่ปูทอดนี่ปูม้าเต็มเลย
ไปนะครับ ได้นะครับ
ปลาหมึกย่าง กุ้งย่าง หอยแมงภู่นึ่ง อันนี้หอยเสียบนะ เนี่ยกั้งก็มีกั้ง ก็มี อันนี้ของแห้งแล้ว ของเจ้านี้ขายดีเลย หอยนางรม เนี่ยครับเพื่อนๆก็หมดละประมาณสัก10-20 ล้านเผื่อว่าใครมาหาดวอนนภา ก็สามารถมาอุดหนุนชาวบ้านชาวประมงได้ ตรงนี้มีที่จอดรถบริการนักท่องเที่ยวนะครับจอดฟรีไม่เสียตังค์แล้วก็มีห้องน้ำ บริการ เอาละครับเพื่อนๆครับอันนี้เป็นคลิปสั้นๆพาเพื่อนๆมาดูสินค้าของชาวประมงที่ขายกันอยู่ริมหาดวอนนภา เผื่อเพื่อนๆท่านใดมา แล้วก็จะมาหาจุด ที่เป็น อาหารทะเล ประชาสัมพันธ์โครงการปรับปรุงสวนสาธารณะส่งเสริมการท่องเที่ยวบางแสนล่าง หรือหาดวอนนภา เอาละครับเพื่อนๆครับขออนุญาตเพื่อนๆปิดคลิปเลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับขอบคุณมากๆครับ